ข้าพเจ้าก็แปดสิบ กำลังหนุ่ม กำลังแข็งแรง คนอื่นไม่แข็งแรง ยังไม่แปดสิบ พูดถึงแปดสิบก็มีอยู่ว่า พี่สาวอายุแปดสิบสี่ ท่านค่อนข้างจะแก่แล้ว เมื่อวานเราไปเยี่ยม ที่จริงควรมาพักที่สวนจิตนี่ แต่ท่านไม่สบาย ก็ไม่สบายอยู่มาก ก็ต้องไปให้กำลังใจท่าน วันนี้ก็ไปไม่ได้ เพราะว่ามีงาน พรุ่งนี้ก็ไปไม่ได้ มะรืนก็ไปไม่ได้ แต่ว่าต้องไปเยี่ยมท่านไม่สบาย แต่ว่ามีอยู่ว่าประชาชนไปเยี่ยมอยู่มาก ที่โรงพยาบาล มีประชาชนไปเยี่ยมเต็มลาน ห้องชุมนุมเต็ม ก็เลยทำให้สบายใจว่ามีคนเอาใจใส่คนที่ไม่สบาย ให้กำลังใจ วันนี้ต้องชมคนไทยว่าคนไหนไม่สบายก็ให้กำลังใจ เพราะว่าคนไหนไม่สบาย รู้ว่ามีคนเอาใจใส่ก็สบาย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ ศาลาดุสิตาลัย ภายในพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ